ที่เขาซื้อลำไยมาตาก
ในสาหน่อยตอนนั้นแล้วกัน
อ๋อเยอะมาก
เบิ่งโยนหัวอาหารมันกระโดด
ไม่พี่กบมามันก็เลย
อ๋อมันขี่กันนะ
ไม่มันกระโดดกินมือเขา
อ๋อ
เมื่อไอ้นู่นเลยสองสามสี่เลย
มันก็แข็งแรงเนาะโอ้ยตอนเลี้ยงอยู่พุ่นน่ะเอามือไปเสียงกระโดดกัดเพื่อนที่เลี้ยงอยู่นั่น
มันขาบ
เนี่ย
ถึงเวลามันกินไง มันขาบมืออยู่เลยแม่เมื่อกี้ เพิ่นบ่เพิ่นจับได้จังไดจับง่ายพี่ตา
แต่มันหลายกว่า2,000โตได้นี่
3,000 ตัว
3,000บ่
หายไปแล้ว แล้วมัน
โอ้3,000กว่าโต เนี่ยเฮ็ดจั่งซี้มันก็ได้นี่ว่าเวลามันหิวก็มาเองมันเนาะ
เห็นไหม
ได้ไอเดีย
เดี๋ยวดำหน้าในสาหน่อยตอนนั้นแล้วกัน
เห็นไหม
ข้าวไว้
โอ้ยตัวนี้
โคชิฮิคาริ อ่ะของโคชิฮิคาริเอาสำเนียงให้ได้
โคชิ
โคชิฮิคาริ
ฮิคาริ
โคชิ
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 ฮิคาริ
กี่โดน
เอาพี่เออไอ้แม่ค้านั่นโฆษณาเขานะคะ
เอิ้นยากเลย
เอาที่เอียกะฮิ
ฮิคาริ
เพราะเมื่อกี้ไม่ได้กินให้เลย เบิดแล้ว
ฮิคาริ ชมแก้วนะคะชมแก้วค่ะ
แต่ว่าคันแม่นอ้อมผ้าเขียวมันก็ต้องอ้อมเอาอันนี้มาอ้อมอีก
โอ้
เออคันได้อ้อมสิมาตรฐานเลย บ่แบบนั้นนะแม่โกไอที่เป็นพลาสติกดำๆที่เขาซื้อลำไยมาตาก เดียว
สินะจ้าขี่กระเดือนให้มันกินนะ แต่โตบางใหญ่นึงขี่กระเดือนเอา เมื่อยละมั้ง
เออเพิ่นเอาอยู่ ตั้งอยู่กลางเด้อ เราไปน้ำนี่ก็ได้ของเพิ่นสองผูกของเพิ่นสองผูก
ดูมันกลางคืนเลย
บริษัทมันเกรดเอไง มันเกรดเอเป็นเกรดเอเขาให้40หรือ41แล้วเขาก็บวก2 บาทให้เพราะว่าเขามีข้างหน้า แล้วก็บวกค่าเขาดูแลดีให้ มันก็จะเป็น42ถึง43 บาท สิบวกค่าที่เขางานให้นั่นใดเขาดูแลดี
ส่งไปหนึ่งจะว่ามันส่งมือนี่
แม่นเทียบไปเลย เทียบไป
ข้าง
นอกนี่ก็เป็นข้างนอกเขาก็ขาย40
นั่นแหละเรามาใส่กล่องโฟมเหมือนกับ
ทุกอาทิตย์ ประมาณ ทุกอาทิตย์
ก็ส่งไปแต่ว่าส่งบายมือนี่หอดมืออื่นก็ได้